สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับผม พอดีมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับท่านเจ้าของโครงการทีมงานเราที่จริงสามารถใช้ได้กับธุรกิจอื่นๆโดยรวมด้วย 3 เรื่องที่อยากฝากท่านเจ้าของโครงการทำคอนเทนต์ ยุคปัจจุบันนี้ใครๆก็ออกสื่อ ออกหน้ากล้องจับจองพื้นที่จับจองน่านน้ำจับจองอสังหาริมทรัพย์ในโลกออนไลน์ ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้ว อิฐหินปูนทรายนี่น้อยลง ทุกคนอยากที่จะจับจองน่านน้ำ ใครมีโอกาสได้ซื้อพื้นที่ของอะไรนะของ Facebook บ้าง Facebook อะไร Metaverse อะไรของเขาอ่ะ ใครได้ซื้อที่ดินของเขาบ้าง เขาเปิดขายที่ดินนะก่อนหน้านี้ ได้ข่าวว่าราคาขึ้นด้วยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะต้องเข้าไปศึกษาเหมือนกัน ยังทันอยู่ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นสำหรับการเรียนรู้ ใครได้ซื้อที่ดินของ Facebook บ้างเป็นที่ดินที่เราสามารถเจอกันได้สามารถนัดพบกันได้ นะครับต่อไปคนจะถึงกันหมดทีมงานเราไม่ต้องเดินทางมาเจอกันแล้วไม่ต้องเดินทางมาเรียนกันแล้วเขาเปิดขายที่ดินนะเมื่อปีที่ผ่านมา ที่เขาจะเปลี่ยนชื่อนะครับใครได้ซื้อบ้างขั้นตอนกระบวนการเป็นยังไง แบ่งปันมาด้วยนะครับใครได้ซื้อที่ดินของ Facebook บ้าง อสังหาริมทรัพย์อยู่บนโลกออนไลน์อยู่บนอากาศอยู่บนท้องฟ้า อยู่บนฐานเก็บข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทุกคนก็เข้าใจมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น และเราทำธุรกิจเราก็อิงกับตัวนี้ ทุกคนก็เลยต้องออกกล้องออกสื่อ present นำเสนอวันนี้เราเจอหลายประเด็นหลายอย่าง ทั้งล่อแหลมทั้งมันเชิงแล้วดูเชิงแล้วมันไม่โอเคสักเท่าไหร่หลายๆอย่างก็เลยอยากที่จะ ฝาก นะครับฝากทีมงานท่านเจ้าของโครงการหรือว่าแม้แต่ผู้ประกอบการนักธุรกิจ3เรื่องที่อยากฝากท่านเจ้าของโครงการในเรื่องของการทำคอนเทนต์ ข้อหนึ่งเราจะต้องมีหลักยึดของตัวเอง มีหลักของตัวเอง ไม่ใช่ว่าใครเขาบอกว่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ทำ ไปไปมามั่วไปหมด ต้องมีหลักยึดของเองยกตัวอย่างเราทำคอนเทนต์ในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างบ้านขาย เราจะต้องมีหลักของตัวเราเองว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใครแนวไหนสไตล์ไหนเป้าหมายวัตถุประสงค์เจตนารมณ์ที่เราต้องการทำนี่มันคืออะไร สำคัญมากๆไม่งั้นเวลาเราเห็นอะไรมาล่อตาล่อใจข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าใครมาชักชวนอะไรเราจะหลงประเด็นครับ เราจะหลงประเด็นกาดอกจันไว้ง่ายๆ คนที่เข้ามาเขาหวังบางสิ่งบางอย่างแน่นอน ไม่มากก็น้อย แล้วแต่ว่าเขาหวังอะไร โอเคไหมยังไงก็ห้ามลืมกฎของการใช้ชีวิตอย่าเชื่อใครตั้งแต่แรก วันนี้พอดีผมนึกเรื่องนี้ได้เพราะท่านเจ้าของโครงการหรือว่าแม้แต่เจ้าของธุรกิจ จับจองช่องทางจับจองน่านน้ำสื่อออนไลน์ของตัวเองเยอะมากๆน้องบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเบสสวัสดีครับเดี๋ยว โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวน้องบอสจะแชร์นิดนึงนะครับวันนี้ครับอ่านหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก คนแรกที่ เราได้ยินชื่อในคิดใหญ่ไม่คิดเล็กชื่อว่าอะไรนะ
แฮร์รี่ แฮร์รี่ครับ
แฮร์รี่แฮร์รี่แตกต่างจากคนอื่นยังไง
เพราะว่า
แตกต่าง ทำไมแฮร์รี่มีรายได้มากกว่าคนอื่นกี่เท่านะ
5 เท่า
5 เท่า
โดยเฉลี่ย
ทั้งที่ โดยเฉลี่ยทั้งที่ก็ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลย ไม่ได้ทำงานมากกว่าคนอื่นเลยไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนอื่นเลยไม่ได้มีพื้นฐานครอบครัวอะไรที่ดีหรือว่าแตกต่าง เมื่อเทียบกับคนอื่นสักเท่าไหร่เลย โดยรวมคือ พอๆกับคนอื่นหมด แต่มีสิ่งเดียวที่แฮร์รี่แตกต่างจากคนอื่นที่ทำให้แฮร์รี่มีรายได้มากกว่าคนอื่น5 เท่าสิ่งเดียวที่แฮร์รี่มีซึ่งแตกต่างจากคนอื่นนั่นก็คือ
การคิดใหญ่
แฮร์รี่คิดใหญ่กว่าคนอื่น5 เท่าครับ โอ้โหน้องบอสกับน้องเบสอ่านไปเจอแฮร์รี่ ว้าวเลย เป็นหนังสือที่ดีมากๆเพื่อที่จะให้ทีมงานที่น่ารักของเราเด็กๆน้องๆหนูๆชะลอจากการจ้องหน้าโทรศัพท์บ้างจ้องหน้าจอบ้างมาจ้องหน้าหนังสือบ้าง แค่อ่านหน้าแรกก็สุดยอดแล้วก็เป็นหนังสือที่ผมชอบมากๆซึ่ง ช่วงแรกๆผมแจกเยอะมากเลยนะแจกให้กับทีมงานเรา เป็นหนังสือที่อ่านมาอะไรก็สนุกตลอดคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก น้องบอลน้องเบสอ่านแรกๆก็มาแชร์กันนะครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนอ่านให้เขาฟังวันนี้เขาอ่านเขาเอง เรามีพันธสัญญากันว่าจะอ่านวันละ10 หน้า <laughs> อ่านวัน10 หน้ามอบให้อย่างดีนะครับขอมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับลูกชายของพ่อนะน้องบอสน้องเบส ข้อตกลงคืออ่านวันละ10 หน้า สม่ำเสมอ นะครับเพื่อที่จะเบี่ยงเบนโฟกัสความสนใจด้วย โดยเฉพาะพ่อแม่ท่านใดผู้ปกครองท่านใดที่ไม่สามารถที่จะ ควบคุมดูแล ลูกๆที่น่ารักได้ ต้องเอาเรื่องพวกนี้มาเขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจมาพัฒนาทักษะตรงนี้กันด้วยบางคนบอกว่าเลิกหรือว่าหยุดนี่ไม่ได้เลยนะ เกิดการเถียงกันอย่างรุนแรงเลย สวัสดีครับคุณมาส เล่มเดียวกันเลย <laughs> นะ สามเรื่องที่อยากฝากท่านเจ้าของโครงการ ในการทำคอนเทนต์ ข้อหนึ่งเราจะต้องมีหลักยึด นะครับมีหลักเป็นของตัวเอง โอเคไหม ห้ามเขวไปทางอื่นห้ามโดนคนอื่นหลอกล่อห้ามโดนคนอื่นจูงห้ามหวังอะไรบางสิ่งอย่างที่มันไม่ถูกไม่ควรเพราะเอาคนอื่นมาชี้ช่องมาชี้แนะ พึงระวังให้ดี สำคัญมากๆนะเรื่องนี้ทุกคนจะต้องมีหลักของตัวเอง present ได้นำเสนอได้จับจองน่านน้ำได้สร้างตัวตนได้สร้างสิ่งดีๆส่งต่อให้กับทุกๆคนได้แต่เราจะต้องมีหลักของตัวเองโอเคไหมครับ มั่นใจไว้มั่นใจไว้หนักแน่นไว้หนักแน่นไว้ หนักแน่นไว้เฮ้ยใครจะมาจูงฉันง่ายๆไม่ได้ใครจะมาดึงฉันไปทางไหนไม่ได้ เราจะไม่ทำตัวเหมือนลา ที่โดนเขาหลอกลงเหวลงทะเลลงอะไรไปเรื่อยๆไม่เอาย้อนกลับมาในการเริ่มต้น กฎของการใช้ชีวิตอย่าเชื่อใครตั้งแต่แรกทุกคนที่เข้ามาหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอน กาดอกจันไว้เลยตัวใหญ่ไว้เลยว่าฉันก็สามารถสร้างช่องทางสร้างรูปแบบสร้างน่านน้ำ นะครับสร้าง อะไรล่ะอาณาจักรของตัวฉันเองได้ คุณจะต้องคิดใหญ่ถึงขนาดนั้นนะ ไม่งั้นเราจะคอยหาที่พึ่งหาหลักยึดอยู่ตลอดเวลา และเราจะไม่มีความแน่วแน่ไม่มีความมั่นคง จากภายในจริงๆและอาจจะต้องเจออะไรบางสิ่งบางอย่างฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้เยอะมากๆข้อมูลข่าวสารมามหาศาลข้อ2ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ แต่ถ้าเป็น พิมพ์ นะครับเป็นคลิปวิดีโอเป็นอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะตัดที่จะแก้ไขได้แต่ถ้าเป็นไลฟ์เมื่อไหร่ขออย่างหนึ่งคือระวังคำพูดให้ดี ระวังคำพูดให้ดีเพราะอะไรที่ออกจากปากเราแล้วไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้แล้วครับ ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้แล้ว โดยเฉพาะเรื่องที่ เหมือนคอยไปสะกิดเขาเหมือนคอยไปขยายมันใหญ่ขึ้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีอะไร นะครับ ระวังให้ดี เพราะกระบวนการขั้นตอนมันเยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกใครที่รู้เรื่องไหน อธิบายขยายความเรื่องนั้นแต่พึงระวังคำพูด สำคัญมากๆโดยเฉพาะคำพูดที่ออกไปจากปากท่านเจ้าของโครงการ มันน่าเชื่อถือมันศักดิ์สิทธิ์นะ มันไม่ธรรมดา โอเคไหม นะครับในเรื่องของการทำคอนเทนต์เพราะผมเชื่อได้เลยต่อไปจะมากขึ้นมากขึ้น อย่างที่บอก ทุกๆคน อยากที่จะ เป็นเจ้าของโครงการที่มีตัวตนเป็นเจ้าของโครงการที่สามารถที่จะมีรายได้ที่สามารถที่จะสร้างฐานแฟนสร้าง FC เพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจอื่นแน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารที่เราเห็นอยู่ในยุคปัจจุบันเยอะมากๆแต่ถ้าเรายึดหลักข้อหนึ่งไว้เราจะไม่หลงประเด็น แล้วเรามีสติกับข้อ2เราจะยังอยู่ในลู่วิ่งของตัวเอง โอเคไหมครับ โอเคนะไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครไม่ต้องไปเลียนแบบใครไม่ต้องไปอยากที่จะมีดราม่าอยากที่จะสร้างกระแสอะไรเวอร์ชั่นของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้ว มันคือ the best แล้ว โอเคไหม ระวังคำพูดฝากไว้ด้วยนะครับสำคัญมากๆแล้วมันเร็วสุดๆเลยนะโดยเฉพาะ ลบๆแย่ๆมีอะไรที่จะย้อนกลับมา สร้างความรำคาญใจสร้างความกังวลจิตใจต่างๆนานาเนี่ยมันจะเร็วมากๆมันจะออกไปเร็วมากๆเลย นะครับแล้วข้อที่3ที่อยากฝากทีมงานเรา ห้ามให้ใครชักใยเป็นอันขาด ต่อไปเมื่อเราขยายโครงการเฟส2เฟส3เฟส4เราจะมี connection มากขึ้น คุณจะเรียนรู้เพิ่มขึ้น เราจะมีทีมงานมากขึ้นเราจะรู้จักคนเยอะแยะมากมายขึ้นความมั่นใจจากภายในของคุณจะโคตรเยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าว้าว ฉันก็คือหนึ่งในตองอูนี่หว่า <laughs> ฉันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า ใช่ไหม แต่ เรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เรายังคาดไม่ถึง สิ่งที่เรานำเสนอสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากำลังจะไปต่อเนี่ย ถูกชักใยอยู่ บอกไว้เลยครับไม่เท่ครับ ไม่เท่ ไม่เท่แล้วมันไม่สุดแล้วมันไม่ถึงอ่ะ เราจะต้องยิ่งใหญ่ด้วยตัวของเราเอง เรามีที่ปรึกษาได้มีครูมีโค้ชมีพี่เลี้ยงได้เป็นสิ่งที่ดีนะไม่ได้หมายความว่างั้นนะ แต่ หมายถึงอำนาจการตัดสินใจอ่ะ เราจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ ในสิ่งที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับเป้าหมายชีวิตของเราเอง ข้อ3สำคัญมากๆถ้าวันหนึ่งเราจะต้องตัดสินใจภายใต้การบังคับบัญชาของใคร ไม่แตกต่างแล้วครับไม่แตกต่างอะไรไม่แตกต่างจากงานเดิมอาชีพเดิมธุรกิจเดิมที่เราเคยทำอยู่แล้วครับ วันนี้เราตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการเราตัดสินใจสร้างตัวตนทำการตลาดยุคใหม่เสนอหน้า มีทีมงานที่น่ารัก เราจะต้องเป็นตัวของเราเองอย่างแท้จริงอำนาจการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องจากเราเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่อันนี้ทำได้นะอันนี้ทำไม่ได้นะต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย ต่อไปเราจะเจอคนมากขึ้นมีทีมงานมากมากขึ้น บางคนอาจจะอยากที่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นกูรูเป็นครูเป็นโค้ชเยอะแยะมากมาย แต่ฝากไว้อย่างหนึ่ง เป็นตัวของตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเราเอง ห้ามให้ใครมาชักใยเราห้ามมาบอกว่าเลี้ยวซ้ายทีเลี้ยวขวาทีอย่าหยุดก่อน no คุณจะพูดได้แค่นี้นะเรื่องนี้คุณพูดไม่ได้นะ คุณจะต้องเสนอคอนเทนต์อย่างนี้นะเรื่องนี้คุณห้ามเสนอนะ ไม่เอา ไม่เอา ทำไมเราถึงพูดคุยกันประเด็นนี้ครับในวันนี้เพราะต้นปี65เนี่ย ทีมงานเราจะเห็นครับ ไม่ว่าจะอยู่สาขาอาชีพไหนก็แล้วแต่ทีมงานเราจะเห็นอะไรเห็นคอนเทนต์ที่มันเยอะมากๆเห็นสัมมนาที่มันเยอะมากๆเห็นครูเห็นโค้ชที่มันเยอะมากๆ พอถึงจุดหนึ่ง มันก็จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ย ฉันก็ได้เหมือนกันนี่หว่า ก็เลยอยากที่จะพูดคุยกันในประเด็นนี้ให้ทุกๆคนเป็นตัวของตัวเองยิ่งใหญ่ นะครับยิ่งใหญ่อย่างภาคภูมิใจจากภายใน จริงๆไม่ได้ตะขิดตะขวางใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้มันเหมือนอยู่ไม่เต็มชีวิตน่ะ ไม่เอาอยากให้ทุกๆคนเป็นเจ้าของโครงการที่มีความสุขมีความภาคภูมิใจจากภายในจริงๆมีเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็น FC ทีมงานที่น่ารักติดตามกันมา เชิญ ไปร่วมโปรเจกต์ร่วมธุรกิจ อะไรล่ะเชิญไปรับงาน นอกพื้นที่ รับงานแบบ กึ่งแปลกๆหน่อยรับงานแบบไกลๆหน่อยแล้วมันมีรางวัล1 2 3 4โอ้โห มันมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วเพราะเรา ก็มีทีมงานที่น่ารัก ที่ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดพอสมควร มีอยู่แล้ว แต่เพราะผมมีหลักของตัวเอง ผมรู้ความสุขของตัวเอง ผมตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง เชื่อไหมครับแต่ละวันไม่มีเรื่องให้ปวดหัวเยอะแยะอะไรมากเลยไม่เลย พอตอนเช้าไปส่งน้องแบทน้องบอสน้องเวทพอตอน 3:30 อ้าวถึงเวลาแล้วรับลูกแล้วเหรอโอเคไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีภารกิจกันอีก <laughs> สุดๆของชีวิตของคนเรา กาดอกจันไว้อีกนิดนึงนะครับ เราต้องการความสุขครับ แต่โลกสังคม สิ่งแวดล้อมหรือว่าข้อมูลข่าวสารอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าคุณจะต้องหาเยอะๆมีเยอะๆรวยๆสุดๆจนเราลืมไปครับ จนเราลืมไปว่าเฮ้ย ความสุขที่แท้จริงที่จากภายในของเราคือมันคือจุดไหนกันแน่วะ มันคืออะไร ฉันจะต้องห่างลูกสัก3 ปีห่างเมียสัก5 ปีห่างครอบครัวอีกสัก6 ปีเพื่อที่จะไป หาเงินหาทองแล้วจะได้กลับมามีความสุขใช่ไหม หรือว่าฉันต้องการแบบไหน ผม เคยเจอบททดสอบ ตอนทำห้องพักทำโรงแรมแล้วก็เจอแชร์ลูกโซ่เจอวิกฤตตอนนั้นเราโอ้โหได้เรียนรู้เยอะมากๆได้เรียนรู้แบบเยอะมากๆจนย้อนกลับมาณปัจจุบันนี้เราเลยรู้สึกว่า จุดที่เราอยู่ตอนนี้มันโคตรสุดยอดแล้ว <laughs> เราเลยเข้าใจตรงนั้นนะครับ เฮ้ยทำไมผมจะต้องเดินทางไป4 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปสร้างบ้านขายด้วยวะ ทำไมผมจะต้องห่าง พื้นที่ที่เราอยู่อีก2 ปี3 ปีเพื่อที่จะไป รับจ็อบตรงนั้นด้วยวะ เพราะจุดตอนนี้ที่เราอยู่มันคือความสุขแล้วผมได้อยู่กับน้องบอสน้องเบสอยู่กับเจรถอยู่กับครอบครัวที่น่ารักของเราได้มีเวลาอ่านหนังสือได้มีเวลาทำคอนเทนต์ไลฟ์ได้มีเวลาพูดคุยโทรศัพท์หาทีมงานเรา คุยกับช่างคุยกับผู้รับเหมา ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เรามีความสุขในสไตล์ของเราในขณะที่สุขภาพร่างกายเรายังแข็งแรงดีอยู่ และได้ส่งต่อกำลังใจดีๆให้กับคนอีกหลายๆคนเท่าตั้งแต่ผมทำมา นี่แหละครับคือความสุดยอดแล้ว ดังนั้นทุกๆคนจะต้องหาหลัก นะครับในรูปแบบของตัวเองที่เรามีความสุข ห้ามให้ใครมาชักใย หลักของเรามันต้องแน่นแน่วแน่ชัดเจน และพึงระวังคำพูดอย่างที่ผมบอก เราจะกลายเป็นเจ้าของโครงการที่มีความสุขถึงแม้ว่าเดือนนี้เราได้โอน1หลังเดือนนี้เราได้โอน2หลัง เราก็มีความสุข มากกว่า ท่านเจ้าของโครงการที่ทำเป็นร้อยๆหลังเป็นพันๆหลังแต่วิ่งวุ่นทั้งวัน ก็อาจจะมีความสุขครับแต่ไม่ใช่รูปแบบของเราไม่ใช่รูปแบบของผมแล้วกัน ทีมงานเราอาจจะมีรู้ต้องการอย่างนั้นกันแล้วแต่ไม่ว่ากันแต่อยากให้ทุกๆคนเข้าใจความสุขน้องบอสน้องเบส8 ปีมีเพียงแค่ อายุ8 ปีมีเพียงแค่ปีเดียวอายุ10 ปีมีเพียงแค่ปีเดียวนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะได้อยู่กับเขาครับ ที่เราจะได้กอดกันหอมกันกินของอร่อยๆด้วยกันเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน สุดยอดมากๆนะห้ามหลงประเด็นนี้เป็นอันขาดนะห้ามหลงประเด็นนี้เป็นอันขาดนะ ถึงที่สุดแล้วสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายโคตรสูงเยอะแยะมากมายณปัจจุบันนี้เราอาจรู้สึกมันยังไกลอยู่มันยังไม่ถึง แต่เชื่อไหมครับ เชื่อไหมวันหนึ่งเมื่อเราไปถึงแล้วและเราได้ครอบครองมันมาแล้ว ความรู้สึกมันดีมากๆแต่แวบเดียว แวบเดียวครับ แวบเดียว เราได้พัฒนาตัวเองแหละมีผลลัพธ์ที่ดีนั่นแหละ แต่เราก็จะไม่ได้อะไรกับมันมากมายหรอก ที่จริงความสนุกความตื่นเต้นมันอยู่ที่ตอนเดินทางเนี่ยนะ <laughs> ความสนุกความตื่นเต้นอยู่ที่ตอนเดินทางเนี่ยนะ นะครับ เขาถึงบอกไง นะถ้าได้เป้าหมายในวันนั้นชนะในวันนั้นอาจจะ ไม่มีแรงขับขึ้นอะไรเลยก็ได้ วันนี้ดีนะที่เราได้ที่2ที่3มันทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะอยากได้ที่1หรือว่าอยากที่พัฒนาตัวเองต่อไป ถ้ามันถึงที่สุดแล้วบางทีมัน ไม่ตื่นเต้นแล้วเหมือนมันจบแล้ว เป้าหมายถึงจะต้องมีการตั้งใหม่เรื่อยๆขยายเรื่อยๆ เพื่อความท้าทายความสนุกความตื่นเต้นระหว่างการเดินทางครับ วันนี้แหละคือความสุดยอด ไม่ใช่วันที่เราได้ถึงเป้าหมายนะวันนี้คือวันสุดยอด ถ้าเรามีความสุขได้กับวันนี้แหละคือความสุดยอดของชีวิตของคุณแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมได้สัมผัส ผมก็เลย อยากที่จะสื่อให้กับทีมงานเราระหว่างการเดินทาง ห้ามเผลอห้ามหลงลืมห้ามวิ่งไล่ล่ากลับไปเหมือนเดิม คุณจะเสียเวลาโคตรเยอะโคตรนาน ทั้งที่เฮ้ยฉันก็มีความสุขได้นี่หว่าตอนนี้ ฉันก็มีความสุขได้แล้วตอนนี้ แต่เราไม่เข้าใจไง ถ้าเราสังเกตแล้วก็ติดตามก็จะเห็นนะครับ เฟส7ของผม7หลัง เฟส8 8หลัง ยังไม่100หลังยังไม่500หลังยังไม่1,000หลังนะ แต่นี่คือความสุขครับ มีทีมงานเราท่านหนึ่งพูดโค้ช มีโปรเจกต์1 2 3 4อย่างงี้ มันจะดีกว่าแน่ๆถ้าเราโอนเดือนนี้5หลังโอนเดือนนี้10หลังดีกว่าที่โค้ชโอนเดือนละหลัง2หลังทำทีละหลัง2หลัง อันนั้นคือสิ่งที่เขามองแล้วสิ่งที่เขาพยายามที่จะบอกว่าเอ้ยอันนี้มันดีนะคุณต้องการมันไหม แต่เราผ่านตรงนั้นมาแล้วครับ เราผ่านสิ่งที่เราวิ่งไล่ล่ามาแล้วเราผ่านสิ่งที่เรารู้สึกว่าฉันจะทำเยอะๆฉันจะทำเยอะๆฉันจะเครียดตอนนี้แหละอีก3ปีฉันจะได้มีความสุข เราผ่านตรงนั้นมาแล้ว ที่จริงถึงที่สุดแล้วความสุขคือณวันนี้ ความสุขคือณวันนี้เราลองทบทวนกับตัวเองดูนะ เช้าเรากินอาหารกี่บาทเที่ยงกี่บาทเย็นกี่บาท มีเงินสำรองบางส่วนแล้วก็ลองไปคำนวณดู จริงๆแล้วคนเราไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายอย่างที่สื่อสังคมหรือว่าอะไรก็แล้วนะบอกเรา ไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายเลย พ่อแม่เราก็ไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายยังสามารถอยู่ได้มา70ปี80ปีได้เลย บางคนอยู่มาเป็นร้อยๆปี เห็นไหมครับ มีความสุขตอนนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่สามารถมีวิธีการคิดที่ทำให้ตัวเองมีความสุขตอนนี้ได้ ถึงคุณจะถึงเป้าหมายโคตรใหญ่โคตรสูงขนาดไหนคุณก็ไม่สามารถที่ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ เห็นไหม เพราะเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราได้มามันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขยั่งยืนอะไรขนาดนั้นมันเพียงแค่อารมณ์รู้สึกดีแป๊บเดียวแต่ทัศนคติที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตต่างหาก ที่ทำให้เราสุขมากสุขน้อยทุกข์มากทุกข์น้อยทำให้เราแข็งแกร่งทำให้เราเข้มแข็งทำให้เรามีพลังยังไง คือวิธีการคิดที่อยู่กับเรา เดี๋ยวนี้ต่างหากครับ ขอเป็นกำลังใจให้วันนี้เราคุยกัน3เรื่องที่อยากที่จะฝากท่านเจ้าของโครงการเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ เพราะผมเห็นเยอะไงช่วงนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็เห็นเยอะเหมือนกัน อาจจะหลงประเด็นหลงทางได้ก็เลยมาเตือนกันอยากให้ทุกๆคนมีความสุขจริงๆระวังในสิ่งที่ไม่สมควรจะพูดไม่สมควรที่สื่อสารอะไรก็พึงระวัง นะครับไม่ต้องไปตามแบบใครไม่ต้องไปเอาอย่างใครเวอร์ชั่นของตัวเองดีที่สุดรูปแบบของเราดีที่สุด โอเคนะครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตคุณคุณกิตคุณหนุ่ม วันนี้มีมาสองหนุ่มหนุ่มสำราญกับหนุ่ม มาดมทสหรือเปล่าครับ สวัสดีครับคุณทศพรพี่จุนสวัสดีครับพี่อติเทพคุณณัฐริยา พี่สุวิมลคุณพรศักดิ์ชีวิตต้องสู้สวัสดีครับคุณเต้นะครับทีมงานเราทุกๆคนขอบคุณมากๆนะครับมีความสุขกับตัวเองให้ได้ โอเคไหมมีความสุขกับตัวเองให้ได้วิธีการง่ายที่สุดที่จะทำให้เรามีความสุข โฟกัสในสิ่งที่เรามีครับ อย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เราขาด มองเห็นในสิ่งที่เรามี ลูกที่น่ารักของเราครอบครัวที่น่ารักของเราสุขภาพร่างกายที่ดีของเรา มือแขนขา หูตาที่มันโอ้โหยังมองเห็นชัดหูยังฟัง ชัดเจน กินอิ่มนอนหลับนี่คือสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้ แล้วมีความสุขได้เลยครับ โอเคนะ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปสวัสดีครับ